เก็บมงดกกันนะ ท่านบริษัทมีมาก
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นเก็บพริกเด้อ
อืม
พริก เศรษฐีของแถวนี้เอิ้นพริกเศรษฐี
เนี่ยสวยเลย
อืมวะ
อืม
ดกจัง
อืม
ได้งวดละแสนเหรอคะ
เปอร์เซ็นต์
อืมงวดละแสนจากไรฮะ
นี่ประมาณ ไร่ปะ
อืม
จิตไร่ปะ ประมาณจิตไร่
จิตไร
อืม
เก็บมา เก็บมาจากงวดแล้วสามสี่งวดแล้วบ่
สี่หมดเท่านี้เหรอโอ้
อืม งวด งวดละแสนนั้นได้สองเฮียเนาะ
อืมงวดละแสนสองเที่ยวเนาะท่านแต่งวดละ
นี่เฮียที่สามเนี่ยเพราะว่ามันราคาขึ้น
อืม อืม
พริกงามมันก็บ่ได้หึงเนาะ
อืม
โลแปดร้อยเก้าร้อยสิยาย
เออพันพันกว่า
เดี๋ยวนี้เก้าร้อยอยู่ก็
เก้าร้อยอยู่เที่ยวแล้วท่านได้พันพันเอ็ดห้าสิบบาทแล้วก็พันห้าสิบ
อืม
เอาขอบปวด
เขาขับปวดอย่างนั้นเจ้าของก็ได้จังนี่
อืม
อืม
เจ้าของก็ได้จังคนเจ็บก็ได้จัง
เออ
เออคนเจ็บก็ได้จังคนเจ็บก็ได้คนละพันบ่
มาแต่แห่งคืนเด็กก็ได้หลายเนาะ
เออ
บ่มาแต่เที่ยงคืน
นี่นะ
<laughs> ค่ะ
มันสู้แดดบ่ไหว้จ้ามันเป็นงัวขนอ่อนจ้า
โอ สู้แดดบ่ไหว
เออแบบนี้ดียาย
เออ
เออ
ก็เลยมาตั้งแต่เที่ยงคืน
จัง
ได้ไฟเก็บแล้วไปส่วนหนึงละไร่สองไร่แล้วค่ะเหลือบ่หลายนะเหลือประมาณสองไร่
พันกว่านี่บ่อยู่ปะซะ
อืมพันกว่านี่วิวจ้างโลละยี่สิบบาท
คนหนึ่งได้
ถ้าบ่ดกอะดกกันสิบห้า
เออ
อันนี้แปลงนี่ใส่จ้างสิบห้าบาทตีนะโลนึงอะ
อันนี้สิบห้า
เออ
คนหนึ่งเสื้อแดงคุณได้
เปะ
เจ็ดร้อยยี่สิบแล้ว
โอ้เพิ่นมาตั้งแต่เที่ยงคืนได้เจ็ดร้อยยี่สิบแล้วว่าซั่น
แล้วเงินที่ถึงนั่น
โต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  เหตุงานเที่ยงคืน ไปสัมภาษณ์อันเจ้าของเขากันเด้อ
เออสัมภาษณ์ทุกคน
ใส่ปุ๋ยอย่าง
ลง มันถึงแล้วเนี่ย
อ้าว ค่ะ นี่เจ้าของสวนเด้อ โอ้เพิ่นกินข้าวเช้ากันละ นี่เจ้าของสวนค่ะ
โอ้ยอย่าทายยายวันนี้
เอา ค่ะ <laughs> อ่ะปลูกปลูกตั้งแต่เดือนใดหือ
โอ้ยก็อย่ามาเอาลงซะเนาะ <laughs> ปลูกตั้งแต่เดือนสิงหา
หือ ปลูกเดือนสิงหาเพราะว่าหน้าฝนครับปลูก ปลูกปลูกกับหยัง
ปลูกใส่กับผักชีลาว
ปลูกไผ่สักทีแล้ว การรักษาให้จังไดใส่ปุ๋ยทีแรกใส่ปุ๋ยหยัง
ใส่ปุ๋ยสูตรอัน โอ้ยอันอย่างเหอะตัวท้ายหลายๆนะ
ตัวท้ายหลายๆก่อนตัวท้ายสูงๆยังสิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดบ่
อ่าใส่ตัวท้ายเลย อ่าอ่าประมาณนั้นน่ะ
อืม ประมาณนั้นฉัน อันกะซีดยาเดี๋ยวได้ซีดดุบ่
ซีดยากับซีดฮอร์โมนธรรมดานี่น่ะ
ฮอร์โมนธรรมดาก็หัวมือ
อืมบ่ค่อยได้ซีดเท่าไหร่ดอกซีดประมาณสองสามครั้งนี่น่ะเนี่ย
อืมบ่ใครซีซีดดุดอกเด้อก็
อ่า
ปลูกจากไรคำ
ไปสัมภาษณ์ผู้ชายว่าเพิ่นเป็นคนรักษา
โอ้สัมผัส ผู้ชายบ่ก็ผู้ชายก็ฟังอยู่กับละล้านเดียวล่ะ วะ อืม
ผู้ชายเป็นคนเฮ็ดให้ไปถามผู้ชายมัน
อ่าไปหาม ไปหามพ่อบ้านก็พ่อบ้านเป็นคนเฮ็ดรักษา
No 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 โอ้เมียเฮ็ดปีเนี้ยเมื่อที่
อ่าเมียเฮ็ดก็โอ้ยผู้เด็กก็บ่อยากสัมภาษณ์เลยนะ <laughs> อ่า รับจากมือเก็บ
สิบสิบมื้อสิบมื้อเก็บครั้ง
สิบมือเก็บสิบมือเก็บมันงวดแล้วนี่ได้จากตัน
เอ๊ะได้
น้องขุนลงหน่อยนะ
ได้ตันสอง
ได้
ตันสอง
ลงหน่อย
ได้ตันสองร้อย
ตันสอง
ลงหน่อยนะ
ยี่สิบถุง
อ่าร้อยยี่สิบถุง
ลงหน่อยนะ
ได้ถุงเท่าใด
ลงหน่อยนะลงหน่อยนะ
พันเท่าไหร่ที่แล้วเนี่ยพัน
อืมเกมตัวจริงๆ
พันเอ็ด
ได้พันเอ็ดหัวได้แสนกว่า
พันเอ็ด
หมดก่อนท่านเด็ก
งวดก่อนนี่ก็ได้ตันตันถึงถุง
ค่ะได้
ร้อย
มาอย่า
แท้ๆ
ร้อยถุง
พี่ใส่ให้
แต่จากไรเนี่ย
โอ้หมดหก่ไร่เนี่ยบ่หกเจ็ดไร่
นี
หกเจ็ดไร่เฮ็ดหกเจ็ดไร่ได้ปลูกตั้งแต่สิงหาเลยค่ะเพราะว่าที่นี่ที่สูง
อ่าหกเจ็ดไร่
อืมที่สูงก็ได้ปีนี้ดีอยู่ทุกปีกายนี่ดีบ่ราคา
ไก่ก็ราคาดีอยู่
ปีกายก็ราคาดีค่ะ
เออราคาดี
ได้หกปีมันได้หกปีได้ปีละ ปีละจักแสนรวม
<laughs> เออ
<laughs> ได้เฉพาะมะพริกเนี่ย
ก็หมด หมดสองสามแสนบ่ได้อยู่ติ
เออปีละสองสามแสนถ้ายังบ่มีราคาปีนี้มีราคาได้ห้าแสนอย่างน้อย
สองสามแสน ได้อยู่ โอ้
<laughs> แม่นบ่
โห เอ๊ะได้หลายได้หลายเติบอยู่
เออได้หลายเติบอยู่ ค่ะ นี่อยู่ลมสักเด้อจ้างจ้างคนแพงแดบอันนี้เก็บสามสี่ครั้งแล้วบ่
สี่ครั้งสี่
อืม
ประมาณสี่สี่กับนี่เนี่ย
อันปลูกฤดูนึงนี่ปลูกประมาณเก็บได้จากครั้ง
ก็ มันจะบ่ได้สี่ห้าครั้งแล้ววะ
ได้สี่ห้าครั้งก็เบิดแล้วค่ะ
สี่ห้าครั้งได้อยู่ โอ้พริกอันนี้มันเก็บมือมันเก็บสี่ห้าครั้งเนี่ยมันก็หมด
มันก็หุ้นอืม อืมสี่ห้าครั้งแล้วก็เบิด
โอ
เบิดหุ้น้ไปครับมันพริกเศรษฐีแต่ภาษาไทยเขาเอิ้นพริกอย่างนี้
ย เสร็จขี้มูกให้น้องนะน้อง
พริกแมว
อี
ขมอน
พริกกะเหรี่ยง
บ่แม่น ภาษาไทยนี่มัน
น้อง
พริกป๊อป
ป๊อปป๊อป
อืม ค่ะ
มาชิมมาชิมชิมได้
ไม่
การรักษา
นี่ส
ชิม
อันเริ่ม
ตรอเบอรี่สายพันธุ์
ก่อนชิมก่อน
ต้นก็ใส่ปุ๋ย
ใหม่
โอ้ยชิมก่อน
ชุด ชุดสี่สิบหกบอสปุ๋ยเร่งก้นเนาะ
ชิมก่อนเอาชิมก่อน
ใส่กับมันผักชีลาวอะ
มัน คือสตรอเบอรี
เอาชิม
แล้วพ่อมันเป็นมากก็ใส่สูตร
สายพันธุ์ใหม่
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
ท้ายสูงๆนะคะยังสิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดหรือสิบสี่สี่ยี่สิบห้างั้นเนี่ย
ชิมไหมนี่
ไม่
มันเป็นอะไรถึงไม่ชิม
เออเอามากมันให้มากมันตรงมันงาม
เดี๋ยวจะไปหักมันนะ
ค่ะคลิปนี้ก็
โอ้ยขี้มุก
พอแค่นี้เด้อ สวัสดีค่ะ